สวัสดีครับ มาเจาะลึกประเด็นกันวันนี้ครับ เราจะคุยกันเรื่องการพบกันครั้งสำคัญที่ทำเนียบขาวเมื่อเร็วๆนี้นะครับ ระหว่างประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กับนายกรัฐมนตรีแคนาดาคนใหม่ มาร์ค คาร์นีย์
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ เป็นการพบกันหลังนายกคาร์นีชนะเลือกตั้งมาไม่นานนะคะ
ครับ ซึ่งเป็นการพบกันครั้งแรก ๆ เลย
วันนี้เราก็จะมาดูรายละเอียดการหารือของผู้นำทั้งสองท่านนะคะ จากบันทึกแล้วก็บทสรุปที่มีการเปิดเผยออกมา เพื่อจะได้เข้าใจความสัมพันธ์ของสองประเทศเพื่อนบ้านนี้มากขึ้น ทั้งเรื่องการค้าความมั่นคงหลาย ๆ เรื่องเลยค่ะ
น่าสนใจมากครับ เรามาไล่เรียงกันดูนะครับว่าคุยอะไรกันบ้าง มีตรงไหนที่เห็นตรงกัน หรือว่ามีจุดที่ต่างกันชัดเจน เริ่มต้นที่บรรยากาศก่อนเลยดูเหมือนจะดีนะครับ
ค่ะ บรรยากาศเริ่มต้นนี่ถือว่าค่อนข้างอบอุ่นนะคะ
ครับ ประธานาธิบดีทรัมป์ก็แสดงความยินดีกับชัยชนะของนายกคาร์นีถึงกับบอกว่า เออ ตัวท่านเองอาจจะมีส่วนช่วยในชัยชนะครั้งนั้นด้วยซ้ำ
ค่ะ ส่วนนายกคาร์นีก็ตอบรับอย่างดีนะคะ มีการชื่นชมความเป็นผู้นำของประธานาธิบดีทรัมป์แล้วก็เน้นย้ำเรื่องประวัติศาสตร์ความร่วมมืออันยาวนานระหว่างสหรัฐกับแคนาดา คือท่านบอกว่าสองประเทศจะแข็งแกร่งขึ้นเมื่อทำงานร่วมกันค่ะ
ครับ ก็ดูเริ่มต้นด้วยดี แต่พอเข้าเรื่องการค้าเหมือนจะมีประเด็นที่ซับซ้อนขึ้นมานะครับ
ใช่ค่ะ เรื่องการค้านี่เป็นประเด็นใหญ่เลย
มีการพูดถึงข้อตกลง USMCA ที่มาแทน NAFTA เดิม ประธานาธิบดีทรัมป์มองว่าดีกว่าเดิมนะ แต่ก็อาจจะเป็นแค่ขั้นตอนการเปลี่ยนผ่าน
ค่ะ เหมือนบอกเป็นนัยยะว่าอาจจะต้องเจรจากันใหม่ หรืออาจจะไม่จำเป็นแล้วก็ได้ แล้วก็ยังตั้งข้อสังเกตด้วยนะคะว่า อาจจะมีการไม่ปฏิบัติตามข้อตกลงบางอย่างอยู่
ครับ แล้วเรื่องภาษีล่ะครับ ประเด็นนี้ดูเหมือนทรัมป์จะยืนหยัดชัดเจน
ชัดเจนมากค่ะ คือท่านต้องการปกป้องอุตสาหกรรมในประเทศ โดยเฉพาะรถยนต์ เหล็ก อลูมิเนียม ท่านก็เลยบอกว่าจำเป็นต้องมีมาตรการภาษีกับสินค้าแคนาดาต่อไป
ให้เหตุผลว่าอยากผลิตเองไม่อยากนำเข้าว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นเลยค่ะ เราก็ยังพูดถึงเรื่องที่สหรัฐขาดดุลการค้ากับแคนาดาเยอะมาก ซึ่งเป็นสิ่งที่ท่านต้องการแก้ไข
แต่ทางนายกคาร์นีนี่มองต่างออกไปเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ท่านมองว่า USMCA เนี่ยเป็นพื้นฐานที่ดีนะ แต่ก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนบ้าง โดยเฉพาะผลกระทบจากภาษีที่สหรัฐใช้อยู่
ท่านชี้ว่าแคนาดาเป็นลูกค้ารายใหญ่สุดของสหรัฐเลยนะ
ค่ะ แล้วก็อุตสาหกรรมรถยนต์ของสองประเทศนี่เชื่อมโยงกันลึกซึ้งมาก การขึ้นภาษีมันก็เลยกระทบทั้งคู่ไม่ใช่แค่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
ครับผม นอกจากเรื่องการค้าแล้ว มีอีกเรื่องที่น่าสนใจมาก ๆ เลย
อ๋อ เรื่องนั้นข้อเสนอเดิมของทรัมป์เรื่องให้แคนาดาเป็นรัฐที่ 51 ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ท่านหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาอีกครั้ง
ค่ะ ท่านก็อธิบายประโยชน์ที่แคนาดาจะได้รับนะคะ เช่น ลดภาษีได้เยอะเลย แล้วก็มีทหารอเมริกันคุ้มครองให้ฟรี
โห เป็นข้อเสนอที่ฟังดูน่าสนใจ แต่ปฏิกิริยาจากแคนาดาเป็นยังไงครับ
นายกคาร์นีย์ตอบกลับแบบชัดเจนหนักแน่นมากค่ะว่าแคนาดาไม่ใช่สิ่งที่จะนำมาซื้อขายแลกเปลี่ยน
คือปฏิเสธชัดเจน
ใช่ค่ะ แล้วก็บอกว่าจะไม่มีวันเป็นแบบนั้นด้วย ซึ่งประธานาธิบดีทรัมป์ก็เหมือนจะยอมรับจุดยืนนี้นะคะ แต่ก็ทิ้งท้ายไว้หน่อยว่า อย่าเพิ่งบอกว่าไม่มีวัน
ก็ยังไม่วายนะครับ ทีนี้นอกจากเรื่องเศรษฐกิจแล้ว มีประเด็นความมั่นคง นโยบายต่างประเทศด้วยไหมครับ
มีค่ะ มีข่าวสำคัญด้วยนะคะ ประธานาธิบดีทรัมป์แจ้งว่ากลุ่มฮูตีในเยเมนเนี่ยแจ้งว่าจะหยุดโจมตีเรือแล้ว
อ้าวจริงเหรอครับ อันนี้น่าสนใจ
ค่ะ แล้วทางสหรัฐก็จะหยุดปฏิบัติการทางทหารตอบโต้ด้วย ถือเป็นความคืบหน้าสำคัญเลยค่ะ
ครับ แล้วเรื่องอื่นๆล่ะครับ อย่างยูเครน
อ๋อ เรื่องยูเครนทั้งสองท่านเห็นตรงกันค่ะ ว่าอยากให้สงครามจบลงเร็วที่สุด
ครับ ประธานาธิบดีทรัมป์ยังพูดถึงการเดินทางไปตะวันออกกลางด้วยนี่ครับ บอกว่าจะมีประกาศใหญ่
ใช่ค่ะ บอกว่าจะมีประกาศครั้งใหญ่มาก ต้องรอดูว่าคือเรื่องอะไรนะคะ
ครับ ส่วนทางแคนาดาล่ะครับ เรื่องบทบาทในเวทีโลก หรือเนโต
นายกคานีก็ยืนยันค่ะว่าแคนาดามุ่งมั่นจะเพิ่มงบประมาณกลาโหม แล้วก็จะมีบทบาทในเนโตมากขึ้น ซึ่งก็เป็นแนวทางเดียวกับที่ประธานาธิบดีทรัมป์เคยผลักดันมาก่อน
ครับ ช่วงท้ายๆการคุยกัน ทรัมป์ก็กลับมาเน้นเรื่องแนวทางการค้าของท่านอีกครั้ง
ใช่ค่ะ ท่านย้ำว่ามาตรการภาษีเนี่ยได้ผลดีจริง ๆ ทำให้บริษัทต่างๆ ย้ายฐานผลิตกลับมาลงทุนในสหรัฐเยอะมาก
ท่านพูดถึงตัวเลขด้วยนี่ครับ เหมือนจะมหาศาลเลย
ค่ะ ท่านบอกว่าอาจจะสูงถึง 9 ถึง 10 ล้านล้านดอลลาร์เลยนะคะ แล้วก็มองว่าสหรัฐไม่จำเป็นต้องรีบทำข้อตกลงการค้าใหม่ๆ เพราะยังไงประเทศอื่นก็อยากเข้าตลาดสหรัฐอยู่แล้ว
ครับผม สรุปแล้วการพบกันครั้งนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็โดยรวมนะคะ สะท้อนความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนเหมือนกันค่ะ คือมีความตั้งใจจะร่วมมือกันในหลายเรื่องนะคะ อย่างความมั่นคง นโยบายต่างประเทศ
แต่เรื่องเศรษฐกิจการค้านี่ยังเห็นต่างกันชัดเจน
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะมุมมองเรื่องภาษี การผลิตในประเทศ แนวทางนี้ต่างกันเลย
เพราะฉะนั้นประเด็นเรื่องภาษี อนาคต USMCA นี้ต้องติดตามกันต่อไปแน่นอน
แน่นอนค่ะ รวมถึงเรื่องข้อเสนอรัฐที่ 51 ด้วย ถึงจะถูกปฏิเสธไปแล้ว แต่ก็ยังถูกหยิบมาพูดถึงได้อีก
ครับ ก็น่าคิดนะครับว่า แนวทางเศรษฐกิจการค้าที่ต่างกันชัดเจนขนาดนี้ มันจะส่งผลต่อความสัมพันธ์ระยะยาวของสหรัฐกับแคนาดาสองประเทศเพื่อนบ้านที่สำคัญมากๆนี้ยังไงต่อไปนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นคำถามที่น่าติดตามมาก ๆ เลยค่ะ
ครับผม วันนี้ขอบคุณมากครับ ฝากกดไลค์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะครับ